อเล็กอยู่ไหนวะอเล็กประสืบทอดดิไอเวน
A few moments later.
พี่วอดทายาทผมหน่อยเอาไปทายาทผมหน่อย นี่เป็นไงเราพี่บอดมาแจ็กเกิลจงเจริญ
นั่นแหละโบทผมก่อนอะไรแม่งไม่รู้อะ
เล็กขวาเล็กขวาขวา
ไม่ไปกูไม่ไปคนนึงละใครจะไปก็ไปเถอะ
เร็วจะให้เป็นลิงน้องเร็ว เราจะสร้างพันธมิตร อวด น้องออม หายแล้ว ใครมาปาดเลยนะครับ ใครมาใส่เลยนะครับใครมานี่ใส่เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็ก เด็กเด็กพันธมิตรอเล็กอยู่ไหนวะพี่โจก็ได้พี่โจก็ได้พี่โจอยู่ไหนวะ ไม่เห็นใครเลย ใครอยู่วะ
อุ้ย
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 อุ้ยพี่โจตาย
เยี่ยมมันต้อง
ตาเดือดยังล่ะ
อุ้ยน้องส้มขอบคุณห้าสิบดาวนะครับน้องส้มขอบคุณครับ
เขาได้ไปพี่น้องกระเทียมหรือเปล่า
กระเทียมแรมคือยังไง
ผมไม่ได้ไป
ดีละถ้างั้นดีละ
ก็เขาบอกว่า cancel เนี่ย cancel
ไม่ได้ไปเหรอ
กูก็แย่เหมือนกันที่ไหน
ไปทีไรตายทุกทีใครจะไปล่ะครับชิบหาย ผมอยู่ห้องข้างมันเลือดกระเด็นไปถึงห้องข้างทุกทีเลย อ่ะ
ด้วย
อ่ะผมผมน้องออมพี่จอนสามคนอยู่ด้วยกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
ติดแบบตัวติดเลยเหรอ
พี่จอนทำคนเดียวผมส่วนน้องออมเป็นเด็กอ่ะก็เลยก็เลยมั่นใจน้องออม
ผมขอถามคำหนึ่งครับใครอยู่ห้องอัญมณีครับ
ขัดเพชรเหรอ
ใช่ไอ้ที่มันเอสเอสเอสอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ขัดเพชรจากขัดลำ
เสียงเนี่ย
มันมีตุ่มเดียวแสดงว่าตรงนั้นมีศพ
อ้าวเป็นแฮกเกอร์เหรอ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่เห็นสี เล็กห้องน้ำห้องน้ำ
ไม่ไปคนนึงก็ชิบหาย
อเล็กอยู่ไหนวะอเล็กมาสืบทอดดิไอเวน
A few moments later.
อเล็กมันหายไปไหนวะอเล็กอเล็กมาอเล็ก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  เฮ้ยอเล็กมันเป็น impostor เหรอ เอ้า
อุ้ย
โอ้โห
รู้งี้
ใครเป็นคนทำ
ตรงนี้เลย
ที่ไม่สุดในตาย
ตรงเอ่อไอตรงกลางอ่ะไอห้องโถงอ่ะ Engine Room เพิ่งตายเลยเพิ่งตายสดร้อนๆเพิ่งตายสดร้อน
ตัดมีระเบิดระเบิดอะไรหรือเปล่า เอาว่าผมบอกคูปตัวเองก่อนแล้วกันนะ
ไออยู่ไหนอะ
ไอไอร่อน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 
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อ่ะจีจริงอยู่ไหนนะ
ซ้ายฝั่งซ้าย
เครื่องร่อนเหรอ
yes
โอ้โหใกล้นั่นน่ะบอกเลยว่าใกล้นั่นน่ะคือไอ้ตรงเครื่องร่อนน่ะคือลงมาก็ถึงแล้วอ่ะ
สงสัยอะผมสงสัยต้องว่ะ เพราะว่า
ใช่พี่
ผมเจอเขาเห็นผมเห็นเขาในกล้องเราเดินไปทางขวา
พูดไม่ได้ใช่เราพูดไม่ได้ เราพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้ mission เราไกลเราพูดไม่ได้ครับทุกคนเราพูดไม่ได้
อ่าไปทางขวา
เราเห็นเต็มๆเลยแต่เราพูดไม่ได้
กล้องอยู่กับผม
แต่พี่จอนปลอดภัยนะพี่จอนปลอดภัยนะ
โอ้โหใครวะเนี่ยเฮ้ยเอาละ
พี่จอนพี่จอน
กดคนที่ใช่แล้วกันคนที่ใช่แล้วกันชิบหาย
พี่ไหวพี่
อู้
อุ้ย
เชื่อผมด้วย
ไอ้เขียวเราต้องรวมตัวแล้วไอ้เขียว
เกิดนะต้องนะ
ปฏิบัติห้องกระเทียม หรือว่าไอ้เขียวมันเป็นวะ ให้พี่บอดดีกว่าพี่บอดมาเป็นทายาทผมหน่อย พี่บอดเดี๋ยวพี่บอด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  พี่บอดพี่บอดมาเป็นทายาทผมหน่อย เป็นทายาทผมหน่อยพี่บอด พี่บอดมาเป็นทายาทผมหน่อยพี่บอดทายาทผมหน่อยมาเป็นทายาทผมหน่อย นี่ เป็นไงเราพี่บอดมา เฮ้ย
Yeah, boy.
อุ้ย พี่จอน ไปซะแล้ว
ผมเจอศพแลมตันอยู่ตรงไอ้บิดบิดล่อนๆน่ะทางซ้าย
น้องเชื่อนะพี่ เพราะว่าเขาเพิ่งส่วนน้องไปเมื่อกี้
เออดีนะสืบทอดทายาทไปแล้วพี่บอทสามารถสืบทอดทายาทต่อได้นะ
ได้แล้วนี่
แจ็คเคิลจงเจริญน้องเป็นทายาทคนต่อไปน้องออมน้องไปน้องไปน้องไปเออเจ้าคือทายาทคนต่อไป ต้องสืบต่อทายาทนี่เรียบร้อย แจ็คเคิลจงเจริญแจ็คเคิลจงเจริญ เอาวะ เอาเรื่องเอาเรื่องแจ็คเคิลของเกม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว impostor มาแล้ว impostor มาแล้ว
อุ้ย
แจ็คเกิลจงเจริญ แจ็คเกิลจงเจริญ
หนีไปเลย
เป็นเนี้ย
มึงอย่าหนีดิ
อย่างชอบ
หนีไปอ่ะ เอาไงดีน้องออม
อะไรอะพี่น้อง skip ให้นะ
แจ็คเกิลหรือไฮด้า
บอกหมดเลย
โอดใคร
ใครที่คนนั้นแหละคนนั้นเป็นก็คนนั้นแหละ
เหรอพี่จะให้โหวตจริงๆเหรอ
จริง
เหรอพี่
จริง
อ่ะคนอื่นเขารอนานอ่ะอ่ะโหวตก็โหวต
เขาเขาเป็นแจ็คเกิลด้วยกัน
แจ็กเคิ่ลจงเจริญ
เขาเพิ่งไปสืบทอดอำนาจมาเมื่อกี้เลย
แจ็คเกิลจงเจริญพี่แลมตัน
แจ็คเคิ่ลจงเจริญ
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย.